ครับ สวัสดีครับ ภาวิท รวมศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมานำเสนอ ลักษณะการสังเกตจดจำ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลาน รายการของผมเนี่ยที่นำเสนอเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ได้เห็นว่าคนในยุคสมัยเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วเวลาเขาเล่นพระเนี่ย เขาเลือกนะฮะหรือ เอ่อเลือกที่จะเก็บเก็บสะสมพระเนี่ย แบบไหนลักษณะใดนะครับ ซึ่ง มันจะแตกต่างกับยุคปัจจุบันนะฮะ จริงๆเนี่ยพระไม่ได้ไปไหนหรอกนะฮะก็คือเขาซื้อแล้วก็เก็บนะฮะแล้วมันมีน้อยนะฮะที่มีราคาเยอะเนี่ยก็เพราะว่ามีน้อย นะฮะอย่างยุคแรกๆของหลวงพ่อเงินเนี่ยเนี่ย นะจะเป็นแบบนี้ นะฮะการแขวนการห้อยเขาก็จะ ใช้แบบนี้นะฮะของเก่าเลยนะฮะดูนะฮะ เป็นเงินนะฮะ นะฮะ เนื้อจะคลาสสิกนะฮะ เนี่ยจะคลาสสิกเป็นงานศิลปะ นะฮะเพราะว่าแรกๆที่มีการหล่อสร้างเนี่ย เห็นไหมจะมีกระแสทองนะฮะสนิมแดงกระแสทอง นะฮะ เนี่ยแล้วดูก้นเห็นไหมไม่มีชนวนนะฮะเป็นก้นแบบ ต่างจากยุคปัจจุบันเห็นไหม นะฮะ เป็นงาน มีความเป็นศิลปะนะฮะเอกลักษณ์ นะครับ คือเป็นยุคยุคแรกๆที่เขาเล่นกันนะฮะที่สะสมนะฮะ ไม่เน้นการประกวดนะฮะ เน้นใช้นะฮะเช่ามาเพื่อใช้ นะฮะก็เห็นว่ามีชื่อเอ่อกิตติศักดิ์เลื่องลือ ว่าขลังจริงแน่ เหนียวจริงเนี่ยเขาก็จะตามหาตามจีบกันแล้วก็ไปเช่ามานะครับ เนี่ย เนี่ย จับแล้วก็จะลื่นมือนะฮะ คือเหมือนเฉอะแฉะเหนอะหนะใช่ไหมฮะจริงไม่ใช่นะฮะ คือ คือวิธีง่ายๆทดสอบว่าเก่า จากการแต่งจาก ฝีมือมนุษย์หรือธรรมชาติเนี่ย จับรูปดูนะฮะเราเห็นเหนอะๆเนี่ยแต่เวลาจับจะลื่นมือนะฮะเหมือนจับเนื้อคน นะฮะ ลื่นนะลื่นไปหมดเลย แต่ถ้าเป็นพวก งานฝีมือเนี่ยนะฮะเอายางมาป้ายเนี่ย นะฮะเอาน้ำมันมาป้ายเนี่ยนะฮะเราก็จะหนืดมือเฉอะแฉะเหนอะหนะ นะฮะ แต่ถ้าเป็นเนี่ยอย่างเงี้ย นะฮะ เราดูมันเหมือนเฉอะแฉะเหนอะหนะใช่ไหมแต่เรามือจับดูจะลื่นนุ่มนะฮะ เห็นไหม นี่แหละ นะติดตามนะครับเรามีพระนะฮะ ระดับต้นๆของเมืองไทยเยอะแยะมากมายเลย เรา จะเอามาให้ท่านชมนะครับแต่เป็นลักษณะของการเก็บแบบคนรุ่นเก่าของผมเนี่ยอย่างผมเนี่ย ตอนนี้ก็จะหกสิบแล้วเนี่ย นะฮะสมัยนั้นเนี่ยเราเก็บกันอย่างไรนะครับ มาให้ท่านชมนะฮะได้ศึกษามัน จะมีบางอย่างนะครับอย่างเหรียญหลวงพ่อกันกับ หลวงปู่เอี่ยมตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสแล้วนะครับว่า เฮ้ยของใครกันแน่วะอ่ามันเออไม่ใช่ ของใครมัน ของจริงกันแน่วะของเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวดูตามไปเรื่อยๆนะครับเราจะมีพระเก่าๆที่ ผมสะสมเล่นในสมัยยุคแรกๆนะเห็นไหม แรกๆเลยนะฮะสมัยนู้นนะครับที่ เล่นนะครับพระสมเด็จเนี่ย เขาจะไม่มาเล่นหรอกปูนปลาสเตอร์เนี่ยเขาจะต้องฝนขมิ้นก่อนทดสอบก่อนว่าเป็นปูนเปลือกหอยหรือเปล่านะฮะ นะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ